สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม เก้า หญิงนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกับสะสมยอดเติมทองประจำปลายเดือนและต้นเดือน <laughs> มันมันคาบเกี่ยวไงระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ถึง สอง ตุลาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนี้ได้นะคะ นั่นก็คือทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งหรือว่าเซิร์ฟเวอร์สี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเงื่อนไขของโปรโมชั่นสะสมยอดเติมทองรอบนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะคะสำหรับสะสมยอดเติมทองถึง หกสิบ ทองหรือว่า สามร้อย บาทนะคะ ก็จะได้รับในส่วนของประดับเอวนะคะ จี้จันเสี้ยวแดงนะคะ โอ้ น่าสนใจไม่น้อยนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเพียงผู้เล่นสะสมยอดเติมทองถึง หกร้อย ทองนะคะ หรือว่า สามพัน บาทนะคะ ผู้เล่นจะได้รับไอเทมไปเลยนะคะ ห้า ชิ้นนะคะ นั่นก็คือประดับเอวจี้จันเสี้ยวแดงนะคะ กระบี่เดี่ยวนะคะ ร่มฝังใจ ผ้าคลุมหงส์ล้อมังกรเล่นนะคะ สีแดงสดใสนะคะ ประดับหลังสัมพันธ์ยุทธจักรนะคะ สุดท้ายนะคะ ชิ้นที่ห้า ผู้เล่นนะคะ จะต้องมาลงทะเบียนเพื่อเลือกรับไอเทมชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะคะ หากผู้เล่นสะสมยอดเติมทองถึง สามพัน บาทนะคะ นั่นก็คือกระบี่เดี่ยวนะคะ กระบี่สี่ลักษณ์นะคะ แล้วก็กระบี่คู่นะคะ กระบี่คู่สี่ลักษณ์ แน่นอนว่าเราจะเห็นว่ารูปภาพไอเทมเนี่ยมันมีความแตกต่างกันใช่ไหมคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าเอ่อขอให้อ่านชื่อไอเทมดีๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบางทีผู้เล่นอาจจะเลือกผิดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นกระบี่เดี่ยวหรือว่ากระบี่คู่เนี่ยก็คือจะมีรูปที่คล้ายกัน เพราะฉะนั้นเรา เอ่ออย่าใช้คำว่าคล้ายกันเลย ให้ใช้คำว่าเหมือนกันเลยดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นขอให้อ่านชื่อดีๆก่อนลงทะเบียนนะคะ สุดท้ายนะคะ ชุดน้ำค้างเงินนะคะ ไม่หลอม โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกก่อนเนาะเพราะว่าเอาใจเมนกระบี่เดี่ยวกระบี่คู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการใช้หนึ่งหรือสองกระบี่ที่มีความอลังการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมละกัน อ่าวันนี้ผ้าคลุมเราจะมาในธีมสีสันแหวกแนวหน่อยนะคะ อันนี้ตัวผู้ชายได้มีการใส่ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งกันนะคะ เรามาดูไอเทมชิ้นแรกที่จะแถมในโปรโมชั่นสะสมยอดเติมทองถึง สามร้อย บาทนะคะ นั่นก็คือประดับเอวนะคะ จี้จันเสี้ยวแดงนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ เอาจริงๆนะ มันน่ารักเนาะ คือรูปทรงมันน่ารักจริงๆมีความเป็นกระดิ่งก็คือพูดง่ายๆนะคะ พวกประดับเอวเนี่ย ชื่อกับตัวไอเทมเนี่ยเขาจะค่อนข้างสอดคล้องกันนะคะ อย่างแบบว่าจะแบบเป็นจี้จันใช่ไหม เราก็จะเห็นว่ามันเป็นพระจันทร์อยู่ เพียงแต่ว่าไอเทมตัวนี้มันจะชิ้นเล็กไปหน่อยนะคะ มันคล้ายๆกับโมบายบ้านเราเลย เหมือนเอาโมบายบ้านเรามาคล้องที่เอวนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาหรือเรานะคะ ที่เอามาใช้ผิดประเภทนะคะ สวยดีอะ แต่อันนี้คือเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันดูสวยนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ชุดไง ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสะสมยอดเติมทองถึง สามพัน บาทนะคะ ไอเทมชิ้นแรกที่ผู้เล่นจะได้รับเลยก็คือตัวประดับเอวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไอเทมที่เสริมเข้ามานะคะ กระบี่เดี่ยวนะคะ ร่มฝังใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เอา กระบี่เดี่ยว ขอดูแป๊บนะ ทำไมเราไม่กรอง นะ เฮ้ย มี skill ด้วยเหรอ เฮ้ย ปกติไอเทมชิ้นที่สองของเราแบบจะไม่มี skill นะ แต่ว่าอันนี้มีเฉย นี่ไง สามารถกางได้นะ อากาศแบบนี้ร่มไหม้นะคะ ก็เป็นถ้าเกิดว่าเป็นอากาศบ้านเราแล้วเป็นร่มกระดาษแบบนี้ร่มน่าจะไหม้นะคะ โอ้สามารถกางๆหุบๆได้ เอาว่ะ ก็เรียกได้ว่ามีเอฟเฟกต์เป็นของตัวเองนะคะ ต่อมาชิ้นที่สามนะคะ ผ้าคลุมหงส์ล้อมังกรเล่นนะคะ สีแดงสดใส เดี๋ยวเราไปดูกัน เครื่องประดับ ผ้าคลุม นี่สีแดงสดใส คือถ้าเกิดอันนี้สีแดงนะคะ อันนี้คือสีแดงสดใส ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้าจะเราจะเปลี่ยนเป็นสีบานเย็นนั้นจะผิดไหมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาง่ายๆที่ทีมงานเรียกก็คือสีนมชมพูนะคะ อันนี้ก็ <laughs> อาจจะเป็นศัพท์ใหม่นะคะ เธอเธอขอยืมสีแดงสดใสหน่อย ก็จะเป็นสีออกแนวชมพูบานเย็นนะคะ ชมพูแป่นๆนิดนึงนะคะ ทางผู้ชายทางผู้หญิงมีลักษณะที่คล้ายกันเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ แต่ว่าของผู้ชายข้างหลังจะเป็นลายมังกรนะ ใช่ไหม มังกร แต่ว่าของผู้หญิงเนี่ยจะเป็น นกยูง ใช่ ถ้าเกิดจะให้คำนิยามนกที่มีหงอนแบบนี้ก็น่าจะนกยูงนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าสีสันเนี่ยจะแตก เอ่อ สีสันที่จะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลายบนหลังผ้าคลุมเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะ ของผู้ชายเป็นมังกร ของผู้หญิงเป็นนกยูงนะคะ ชิ้นต่อมานะคะที่เราจะแถมกันแถมให้ไปเลยนะคะ นั่นก็คือประดับหลังนะคะ มีชื่อว่าสัมพันธ์ยุทธจักรนะคะ สำหรับประดับหลังนะคะ สามารถใช้พร้อมกับผ้าคลุมได้นะคะใส่หลัง นี่สัมพันธ์ยุทธจักรนะคะ จะเป็นคล้ายๆหมวกหมวกสาน กลางร่มหน่อย จะได้มองเห็นชัดๆ <laughs> หรือเปล่านะ อันนี้ก็จะออกแบบมาเหมือนกันนะคะ ทั้งชายหญิงเลยนะคะ สวยงาม เรามาดูไอเทมชิ้นถัดมากันนะคะ นั่นก็คือกระบี่เดี่ยวนะคะ กระบี่สี่ลักษณ์ แต่ว่าตัวที่ผู้ชายอยู่เนี่ยจะเป็นเอ่อกระบี่คู่นะคะ กระบี่คู่สี่ลักษณ์ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูของเรากันดีกว่า กระบี่เดี่ยว กระบี่สี่ลักษณ์ อันนี้ก็ตรงตามชื่อนะคะ ว่ามันมีสี่เอ่อ <laughs> มันมีสี่เล่มนะคะ แต่ว่า เอ้า เดี๋ยวนะ ไอ้นั่นไปไหนอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ปอกดาบอะ ปิดปิดปิดอ่า เอาอะ ถ้าใส่ผ้าคลุมอยู่จะมองไม่เห็นนะคะ อุ้ย มีกระบี่ทั้งหมดสี่เล่มนะคะ โซโลก็โซโลเถอะต้องชิดซ้ายนะคะ <laughs> สวยมาก โซโลนะคะจะเอ่อมือสองข้างถือดาบนะคะ แล้วปากคาบไว้อีกอันนึงนะคะ ของเราก็ไม่รู้ว่าอีกอันนึงจะเอาไปไว้ที่ไหนนะคะ เฮ้ยอย่างสวย ถ้าเกิดว่าใส่แฟชั่นหลังเอาไว้อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างตัวละครผู้ชายเนี่ยค่ะ จะมองไม่เห็นตัวฝักดาบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถอดออกเนี่ยจะจะมองเห็น แต่ทีนี้ในส่วนของผ้าคลุมเนี่ยสามารถใส่ได้ตามปกตินะคะ โอ้ ปิดกั้นกันเห็นเห็นนะคะ <laughs> มันมีเคยแบบว่าเวลาลกๆแล้วเคยหยิบมั่วมั้งไหม หยิบพลาดอะไรอย่างเงี้ย เอาว่ะยังสวย มี skill ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชิ้นต่อมากันนะคะ นั่นก็คือกระบี่คู่นะคะ ก็เป็นกระบี่คู่สี่ลักษณ์เช่นกันนะคะ อืม อ่า เหมือนกันนะคะ จะเป็นฝักดาบที่คล้ายกับตัวกระบี่เดียวเลย แต่ว่า ตัวดาบที่หยิบมาก็จะเป็นสองเล่มนี้นะคะ <laughs> เฮ้ย อันนี้อย่างสวยอะ แล้วประเด็นคือ skill นะคะ ตัว skill มันเหมือนกับว่ามันเป็น skill เดียวกันเลย ดูดิปานกระบี่เชือด คือตอนแรกอะเรากดในส่วนของกระบี่เดี่ยวไปใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มัน delay มันก็จะไม่แปลก แต่ทีนี้นะคะ ไอ้ตัวกระบี่คู่ดัน delay กับเขาด้วย สามร้อย วินาที หกห้าสามสิบนะคะ ก็คือ ห้า นาทีนะคะในการ delay ของตัว skill เพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูในส่วนของชุดกันก่อน เดี๋ยวเราจะวนกลับมาอีกทีกับการรีวิว skill นะคะ แล้วคือจะบอกให้มันก็จะต้องว้าวนะคะ เพราะว่าในเมื่อมัน cooldown skill เดียวกันนะคะ หน้าตามันก็เหมือนกันแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็ spoil ไปเลยแล้วกัน <laughs> ในส่วนของชุดนะคะ เกาะน้ำค้างนะคะ งาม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 มาแป๊บ เกาะน้ำค้างเงินนะ เรียกได้ว่ามาในธีมเดียวกับตัวกระบี่นะคะ มาในธีมเดียวกับกระบี่เลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาในธีมเดียวกับผ้าคลุมนะคะ <laughs> ไม่ได้มาในธีมเดียวกับผ้าคลุมนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าซุ่มเพื่อโจมตีนะคะ ศัตรูมองเห็นมาแต่ไกล แล้วก็มาในธีมเดียวกับประดับหลังนะคะ ก็ ปิดปิด ปิดปิดให้หมดอ่า ของตัวผู้หญิงก็จะดูทะมัดทะแมงหน่อยเนาะ ตัวผู้ชายก็ออกจะเป็นแนวเกราะๆนิดนึงนะคะ เรียกได้ว่ามาเอ่อมาธีมเดียวกันทั้งหมดยกเว้นผ้าคลุมนะคะ <laughs> เราจะโดนข้าศึกจู่โจมได้เพราะผ้าคลุมเหรอเนี่ย ตัวชุดเองก็จะมีในส่วนของ skill เช่นกันนะคะ ธนูเทพยิงเมคานะคะ แม่ทัพกล้า เอ่อ แม่ทัพกล้าหาญนักแขนคล้องธนูสอง วีรบุรุษในแผ่นดินถึงคู่ควรกับธนูโค้งยินจันทรา อ่า เราก็จะชาร์จไว้อย่างนี้อยู่ประมาณนาทีนึงนะคะ <laughs> แซวเก่ง เมื่อไหร่จะได้ยิง แม้แต่ธนูยังเข้าธีมกับเรานะฮะ ธนูที่กดหยิบออกมาเนี่ย เรียบร้อยนะ แค่นี้ไม่มีการยิงออกไปใดๆทั้งสิ้น <laughs> เดี๋ยวเรารอ skill delay กันสักครู่หนึ่งนะคะ ครึ่งทางแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ หวังว่าเราจะจำภาพของ skill กระบี่เดียวกันได้นะคะ ไม่มีความต่างนะคะ <laughs> เห็นไหม มันใช้ skill delay อันเดียวกันเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระบี่ จะบอกว่าฝักกระบี่สวยงามมาก สำหรับใครที่เลือกกระบี่ไปแล้วนะ แล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องครบเซตอย่างตัวละครชายนะคะ อย่างที่เห็นว่าตัวเราจะมองไม่เห็นฝักกระบี่นะคะ ผู้เล่นไม่ต้องตกใจนะ แค่เพียงผู้เล่นถอดประดับหลังออกนะคะ ก็จะมองเห็นทันที และทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เฮ้ย มันแค่ประดับหลังอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมา เอ่อ เปลี่ยนให้ดูแล้วกันเนาะ ประดับหลัง ลองติดอันเล็กๆไหม อ่า เอาเป็นอันนี้ก็ได้ คือ ถ้าเกิดว่าเป็นประดับหลังนะคะ มันจะหายไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันเล็กอันใหญ่อย่างอันเนี้ยค่ะ มันเล็กกว่าหรือเปล่าวะ <laughs> มีอันที่เล็กกว่านี้ไหม เดี๋ยวขอดูอันที่เล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ อืม อันนี้เหรอ เล็กไหมอ่ะ อันนั้นก็จัดถือว่าเล็กนะ โอ้โห อ่า ลองเป็นอันนี้แล้วกัน เล็กสุดแล้ว คืออย่างที่เห็นว่าการที่ว่าเรากดลองแบบลองสวมใส่อะไรอย่างเงี้ย มันจะเห็นขึ้นหมดใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นฝักดาบหรือว่าประดับหลังใช่ไหม แต่ทีนี้นะคะ พอเราแบบ กดออกมา แป๊บนึงนะ เมื่อกี้ลืมกองมีแล้วเหรอ นี่ อย่างที่เห็นนะคะ แต่ทีนี้พอเรากดออกมานะคะ คือมันจะมองไม่เห็นฝักดาบของเรานะคะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นไม่ต้องตกใจนะคะ คือถ้าเกิดว่าใส่แฟชั่นชิ้นนี้มันต้องเลือกเอาว่าผู้เล่นเนี่ยจะ มองให้เห็นแฟชั่นของอาวุธ หรือว่าจะมองให้เห็นแฟชั่นของส่วนหลังนะคะ เฮ้ย ความจริงไอ้ธนูนี้มันก็เข้ากันดีกับชุดเรานะ ดูสวยเลย เราสามารถกดปิดไว้ได้นะคะ แล้วก็ตัวแฟชั่นอาวุธก็จะโผล่ออกมานะคะ เป็นทั้งสองอันนะคะ ทั้งกระบี่เดี่ยวแล้วก็กระบี่คู่เนาะ ต้องเลือกเอา โอเค สำหรับใครที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ถึงวันที่ สอง ตุลาคมนะคะ ผู้เล่นก็สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมร่วมโปรโมชั่นและอย่าลืมเข้ามาลงทะเบียนเพื่อรับไอเทมที่ต้องการด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าแฟชั่นสองชิ้นนี้ทั้งกระบี่เดี่ยวและกระบี่คู่สี่ลักษณ์นะคะ รูปเนี่ยมันคล้ายกันแตกต่างกันที่ชื่อ เพราะฉะนั้นอ่านดีๆนะคะ โอเค วันนี้ก็เป็นการรีวิวโปรโมชั่นประจำท้ายเดือนของเรานะคะ รวมไปถึงต้นเดือนด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ